ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะก็สิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะอีกวัน สอง วันเท่านั้นเองนะจะเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี หกหก แล้ว เอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นพรีเมียร์ลีกคู่ชี้ชะตานะว่าอาทิตย์นี้จะได้หรือจะเสียนะเพราะว่าวันเสาร์บวกวันอาทิตย์ลบนะก็ต้องมาดูคู่วันจันทร์เมื่อคืนนะเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับวูฟนะคู่นี้ราคาเสมอผมให้เลือกอยู่ไปทางทีมเยือนวูฟนะก็จะไม่เสียตังค์อยู่แล้วสำหรับเมื่อคืนนะโดนนาทีบาปอีกแล้วนะสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper หลังๆนี่โดนนาทีบาปเยอะจริงๆนะเดี๋ยวนี้จะเรียกนาทีบาปก็ไม่ใช่นะเพราะว่าโอ้โหบางคู่ทดเวลาครึ่งหลังนี่เป็นสิบนาทีเลยนะมันก็แทบจะประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยว่าง่ายๆนะเพราะเกมหนึ่งประมาณร้อยนาทีนะทดเวลาสิบนาทีนี่ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อก่อนทดกันแค่สองนาทีสามนาทีเดี๋ยวนี้สิบนาทีเลยเมื่อคืนก็โดนลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไปนะฟูแล่มชนะไปสามประตูต่อสองนะวิลเลียนยิงจุดโทษนาทีที่เก้าสิบสี่นะก็แพ้ไปนะสำหรับทางวูฟนะฟูแล่มก็ได้สามแต้มไปนะก็โดนไปซะสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper เมื่อคืนโอ้พูดแล้วเจ็บใจเนาะก็อาทิตย์นี้พรีเมียร์ลีกสามคู่เข้าหนึ่งคู่ตายสองคู่นะอ่ะมาแก้ตัวในค่ำคืนของฟุตบอลยุโรปบ้างนะคืนวันอังคารวันพุธวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นค่ำคืนของฟุตบอลยุโรปตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาเตะแล้ววันนี้เลือกคู่นี้มานะเลือกคู่นี้ เลือกสายนี้ทุกครั้งนะที่คุยแชมเปี้ยนลีกนะมันเป็นสาย Group of Death จริงๆนะมีทั้งเปเช่มีนิวคาสเซิลมีดอร์ทมูลแล้วก็มีทางมิลานเนาะวันนี้เป็นคู่นี้เลยคู่เอกเลยเป็นคู่ระหว่างเปเช่เจอกับนิวคาสเซิลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเปเช่บ้างนะสนามปาร์คเดอะแปรงนะเตะกันเวลาตีสามเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาทิตย์นี้ด้วยคู่นี้เลยนะเป็นนัดที่ห้าและของรอบแบ่งกลุ่มนะเป็นเปเช่เจอกับนิวคาสเซิลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเปเช่นะสนามปาร์คเดอะแปรงนะอุณหภูมิที่ปารีสห้าองศาไม่มีฝนก็ หนาวเลยแล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะวันนี้อุณหภูมิสภาพอากาศโอเคเลยมาดู head to head กันหน่อย head to head คู่นี้เคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะก็คือวันนั้นเล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลนะรอบแบ่งกลุ่มนี่แหละนัดแรกหรือนัดที่สองเนี่ยผมจำไม่ได้นะเล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลอัดไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยตอนนั้นโอ้โหนิวคาสเซิลดีด้ามากเลยนะโอ้โหเปเช่เจ๋งมาจากไหนโดนนิวคาสเซิลอัดไปสี่ประตูต่อหนึ่งเปเช่ก็สลบไปนะวันนั้นแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะสำหรับเปเช่เจอกันนัดเดียวนะสำหรับ head to head ของคู่นี้นิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะชนะไป สี่หนึ่ง เลยวันนั้นช่วงต้นฤดูกาล มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อย จากที่ชนะเปเช่มา <laughs> นิวคาสเซิลตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับบ๊วยแล้วนะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะมีสี่แต้ม ส่วนเอซีมิลานห้าแต้ม เปเช่หกแต้ม ดอร์ทมุนด์พลิก มาเป็นจ่าฝูงนะ ตอนนี้มีเจ็ดแต้มเรียกว่าสี่ทีมเนี่ยเหลืออีกสองนัดทั้งสี่ทีมเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ารอบด้วยกันทั้งหมดเลยนะ นิวคาสเซิลก็ไม่ถึงกับหมดหวังซะทีเดียวนะ แต่เพียงแต่แต้มมันน้อยกว่าเขาไปหน่อยนะ ตอนนี้แต้มน้อยกว่าจ่าฝูงสามแต้ม แต่ว่าถ้าพลิกชนะนัดนี้ได้มันก็เป็นเจ็ดแต้มเท่ากับจ่าฝูงนะ เกิดสมมติ เอซีมิลานไปชนะดอร์ทมุนด์อีกช่วงคู่นี้กลุ่มนี้มันเป็นงูกินหางกันได้หมดนะ เพราะว่า สูสีกันเหลือเกินสี่ทีมนะ ทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งเปเช่มิลานแล้วก็นิวคาสเซิลนะ ก็มีโอกาสพลิกผันกันได้ตลอดเวลานะสำหรับคู่นี้เนาะ ส่วนเปเช่ของเราตอนนี้อยู่ที่สองนะ ชนะสองแพ้สอง ส่วนนิวคาสเซิลนี่อยู่ที่สี่นะ มาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดของทั้งสองทีมกัน เปเช่หกแมตช์หลังสุดมีแพ้นัดเดียวนะ แพ้มิลานไปสองประตูต่อหนึ่งนะ วันนั้นไปเล่นที่บ้านมิลานนะ แต่นอกนั้นชนะหมดนะ ชนะมิลาน สามศูนย์ วันนั้นเล่นในบ้านชนะสตาร์ทเบรสตอยอะไรเนี่ย ในฟุตบอล ลีกฝรั่งเศสนะ อ๋อ เบรสนะ ไม่ใช่เบรสตอยนะ แล้วก็มีชนะมงปริเย สามศูนย์ แล้วก็ชนะไลม์ สามศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งกดโมนาโกมา ห้าประตูต่อสอง ก็เรียกว่าฟอร์มแจ่มเลยสำหรับเจ้าบ้านเปเช่นะ ส่วนนิวคาสเซิลหกแมตช์หลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะ มีแพ้ทางดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ แล้วก็แพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ แต่นัดล่าสุดนี้แก้ตัวได้เนาะ เล่นในบ้านชนะเชลซีไป สี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ดูฟอร์มรวมๆแล้วเปเช่เจ้าบ้านดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ หกแมตช์หลังสุดนี้ชนะไปถึงห้าเลย มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน เปเช่เวลาเล่นในบ้าน โอ้โห ตัวเลขน่ากลัวมากนะ หกแมตช์หลังสุดที่เล่นในบ้านนี่ชนะทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะ เพิ่งมาเสียประตูนัดหลังสุดเนี่ยเจอกับโมนาโกสองลูกนะ แต่ห้านัดก่อนหน้านั้นนี่ชนะ สามศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สองศูนย์ เล่นในบ้านนี่โหดจริงสำหรับเปเช่เนาะ ส่วนนิวคาสเซิลเวลาออกไปเยือนสองนัดหลังสุดไม่ดีนะ แพ้ดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ แล้วก็มีแพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ นะ และมีชนะแมนยู สามศูนย์ ที่ดูดีนัดเดียวนะที่ออกไปเยือนนะ นอกนั้นไม่ค่อยดีนะสำหรับนิวคาสเซิล หกแมตช์หลังสุดที่ออกนอกบ้าน ชนะสอง เสมอสอง แพ้สอง แต่ว่าเปเช่เล่นในบ้านนี่เก็บชัยชนะได้ หก นัดรวดเลย มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน สิบเจ็ด เกมของเปเช่ยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสีย สิบเจ็ด ส่วนนิวคาสเซิล สิบเก้า เกมยิงได้ สามสิบเก้า เสีย สิบแปด ก็ตัวเลขใกล้เคียงกันนะในเกมรับ แต่ว่าเกมรุกนี่เปเช่จะดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ เฉลี่ย สองจุดสี่หนึ่ง ประตูต่อนัด แต่ว่าตัวเลขของนิวคาสเซิลในเกมรุกก็ไม่ได้แย่หรอกนะ สองจุดศูนย์ห้า ประตู แต่ว่าดูเปเช่ดีกว่า เกมรับนี่ใกล้เคียงกันนะ หนึ่ง ประตูกับ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตูนะ แต่ดูเปเช่รวมๆน่าจะดีกว่านิวคาสเซิลในช่วงนี้ ไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูตัวเจ็บตัวแบนกัน ทางฝั่งเจ้าบ้านเปเช่มีเจ็บลงสนามไม่ได้ ห้า ตัวเลย เคเลอร์นาบาส นูโนเมนเดส เซอร์โกริโก มาควินยอส แล้วก็วอลเลนเซ เอมิลี่นะ ลงสนามไม่ได้ แต่ดูแล้ว มีมาควินยอสตัวเดียวแหละที่เป็นตัวจริง นอกนั้นก็จะเป็นตัวสำรองหมดนะ แล้วก็มีคิมเปมเบ้ที่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้เปล่านะ ก็จะมีปัญหาตรงเซนเตอร์หน่อยละสำหรับทางเปเช่เจ้าบ้านเนาะ ส่วนทางทีมเยือนนี่โอ้โหแดงเถือกเลย ตอนนี้อาการเจ็บมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยล่ะนะสำหรับนิวคาสเซิลนะ เท่าที่ไล่ดูชื่อนี่ตัวจริง หกเจ็ด ตัวเลยนะสำหรับตัวที่เจ็บนะ คาร์ลวิลสัน ฮาวิบาน แมตต์ทาเกต เอเลียตแอนเดอร์สัน จาคอบเมอร์ฟี่ สเวนบอตแมน แดนเบิร์น โจวิล็อก จาเวียมาคิโย พวกนี้เจ็บลงสนามไม่ได้ทั้งหมด แล้วก็มีโตนาลี่นะที่โดนแบนยาว ลองสตาฟกับเอมิลคาร์ฟก็ไม่ฟิตนะ เท่าที่ดูตัวจริงนะ คาร์ลัมวิลสัน ฮาวิบาน สองตัวละ บอตแมน แดนเบิร์น สามสี่ ตัวแล้ว โจวีล็อก ห้า ตัว อย่างน้อยๆ ห้า ตัวที่เป็นตัวจริงเนี่ย ที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บนี่รบกวนลูกทีมของ เอ็ดดี้ฮาวจริงๆนะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะ ตัวเจ็บเยอะจริงๆนะ ตัวสำรองแทบไม่มีแล้วนะ ถ้าชุดนี้เจ็บแล้วก็ไอชุด สิบเอ็ด ตัวที่ลงสนามไป ถ้ามันเกิดอาการบาดเจ็บอีกต้องเป็นตัวเยาวชนแล้วล่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่เหลือของนิวคาสเซิลจะมีใครบ้างนะ มาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนลูกทีมของหลุยเอลิเก้นะ สี่สามสาม นะก็เป็นดอนนารุม่านะ วันนี้เซนเตอร์แบ็กต้องโยกไอเตียวเฮอร์นันเดสเข้ามายืนคู่กับมิลานสกิเนียตรงกลางเนาะ แล้วก็ใช้มูเกเล่ไปยืนแบ็กซ้ายทางฝั่งขวาเป็นฮาคิมี่เหมือนเดิม ตรงกลาง สาม ตัวเป็นอูกาเต้ วิตินยา แล้วก็รุยส์นะ ข้างหน้า สาม ตัวก็เป็นอาวุธหนักฝรั่งเศสทั้งหมดนะ ออสมันเดมเบเล่ คียัน เอ็มบัปเป้ แล้วก็คาโลมัวนี่นะ สาม ตัว นัดที่แล้วยิงได้ทุกคนเลยนะ ในที่เจอกับโมนาโกชนะไป ห้า ประตูต่อ สอง สาม คนนี้ก็เรียงหน้ากันยิงเลย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาว สี่สามสาม เหมือนกันนะ แผนเดียวกัน โกเป็นนิกโป๊ปนะ เซนเตอร์แบ็กก็เป็นจามาลรัสเซล ยืนคู่กับฟาเบียนชา ทางฝั่งซ้ายต้องใช้ฮอนะ เด็กลงมาทางฝั่งขวาเป็นทิปเปียกับตันทีม ตรงกลางวันนี้ต้องเข็นชอนลองสตาฟลงมานะ ยืนคู่กับคู่หูบราซิลนะ บูโน่กิมาเลส แล้วก็โจลินตัน ข้างหน้าก็เป็นอีซัก อเมรอน แล้วก็กอร์ดอน ดูตามชื่อเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนตัวจริงเยอะนะสำหรับนิวคาสเซิล แต่ว่า ถ้าหลุดไปจากชุดนี้แล้วมีอาการบาดเจ็บรบกวนในเวลา เก้าสิบ นาทีนี่ต้องเป็นเด็กสถานเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวเจ็บเยอะจริงๆนะสำหรับทางนิวคาสเซิลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านเปเช่ต่ออยู่ครึ่งควบลูก สกอร์สูงต่ำอยู่ สอง ลูกครึ่งควบสาม เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านเปเช่นะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง หนึ่ง ฟอร์มเปเช่ในบ้านนี่สุดยอดนะ หก แมตช์หลังสุดนี่ไม่แพ้ไม่เสมอใครเลยชนะอย่างเดียวนะ แล้วก็ชนะแบบ clean sheet สวยๆด้วยนะ ฟอร์มดีจริงๆเวลาเล่นในบ้านสำหรับเปเช่ แล้วอีกอย่างนัดแรกเนี่ยที่เจอกันมาของคู่นี้เนี่ยโอ้โหทำให้เปเช่อับอายมากเลยนะ นิวคาสเซิลที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นฤดูกาลแรกอัดไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง วันนี้ได้โอกาสมาเล่นในบ้านก็น่าจะถอนแค้นคืนแหละ แล้วอีกอย่างทีมเยือนของ เอ็ดดี้ฮาวนี่ไม่พร้อมเลย ตัวเจ็บอย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ เจ็ดแปด ตัวนี่มันเจ็บเยอะจริงๆ โอ้โหมันเยอะเกินไปอ่ะ เยอะแบบไม่ปกติเลย คือถ้า สิบเอ็ด ตัวจริงมีอาการบาดเจ็บนี่ ตัวสำรองไม่พร้อมแน่ๆนะ ผิดกับทางเปเช่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเยอะ อาจจะมีปัญหานิดนึงในตำแหน่งเซนเตอร์ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะ เพราะว่าข้างหน้าก็ยังเป็นอาวุธหนักอยู่ ส่วนทางนิวคาสเซิลนี่ตัวเจ็บเยอะแล้วถ้าวันนี้จำเป็นต้องเปิดเกมบุกด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ในตารางเลย ถ้าอยากจะเข้ารอบวันนี้ต้องมีแต้ม ถ้ายิ่งเปิดเกมบุกนะ ยิ่งเปิดพื้นที่ให้ทางศูนย์หน้าเร็วๆของทางเปเช่ทั้งสามตัวนะ ทั้งเอ็มบัปเป้ ทั้งเดมเบเล่ ทั้งมัวนี่นะ น่าจะมีโอกาส โดนเยอะได้นะสำหรับนิวคาสเซิลกองหลังก็ดูชื่อมันคนละเกรดกันนะนะ จามาลรัสเซลกับเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ย นัดแรกมันอาจจะ full team กว่านี้ที่ชนะทางเปเช่ได้ แต่ว่านัดนี้ดูแล้วไม่น่ารอดนะ น่าจะกินเกินราคาซะด้วยนะ วันนี้ราคาทางเปเช่ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะ ผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านเปเช่ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะ ไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ